สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับฟุตบอลทีมชาติไทยอายุสิบเจ็ดปีนะครับเกมวันนี้เป็นเกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มที่จะชี้ชะตาว่าใครจะสามารถเป็นแชมป์กลุ่มได้โดยทีมชาติไทยของเราครับจะพบกับทีมชาติอินเดียฟอร์มร้อนแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับไทยเราก็ชนะสองมีประตูได้เสียบวกมายี่สิบเอ็ดลูกส่วนอินเดียครับมีประตูได้เสียบวกมาสิบแปดลูกชนะสองเกมเช่นเดียวกันมีหกคะแนนเหมือนกันด้วยซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมชี้ชะตาของไทยเราแล้วครับว่าจะสามารถผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มไปเล่นในศึกชิงแชมป์เอเชียได้หรือไม่เพื่อเปิดประตูบานใหม่สู่ฟุตบอลโลกรุ่นเยาวชนอายุสิบเจ็ดปีนะครับครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆเหลือเพียงแค่อีกสามเกมเท่านั้นเราก็จะการันตีไปเล่นฟุตบอลโลกในทันทีกับนิวเจนใหม่ของเราเข้าเรื่องกันเลยครับคลิปนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาเปิดแผนเด็ดไม้เด็ดในเกมที่เราจะเจอกับอินเดียนะครับเป็นแมตช์การแข่งขันที่เดิมพันสูงจริงๆนะครับถ้าเกิดเราไม่แพ้ยังไงเราก็เข้าเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มโดยก่อนเริ่มเกมครับทางฟากฝั่งของอินเดียเนี่ยเขาก็มีความกังวลมากๆว่าการเจอกับไทยเราในบ้านเนี่ยโอกาสจะชนะมันยากสุดๆเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมอุ่นเครื่องที่เราชนะ UAE สี่สอง นั่นแหละครับมันเป็นเกมที่การันตีว่าอินเดียไม่ง่ายแน่นอนที่เขาจะชนะเราได้เพราะว่าเหมือนเกมนี้มันโด่งดังขึ้นจริงๆหลังจากที่เราชนะทีมอาหรับมาโค้ชของอินเดียก็ดึงกลับบอกว่ามันเป็นเกมที่ยากมากๆที่จะชนะไทยในบ้านได้โดยสื่อของอินเดียครับเขาก็ออกมาพาดหัวใหญ่ตีเขาใหญ่ว่าเกมนี้หากเสมอกันทีมชาติไทยเนี่ยจะผ่านเข้ารอบในฐานะเป็นแชมป์กลุ่มแต่ถ้าเกิดอินเดียชนะอินเดียก็จะสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นแชมป์กลุ่มเช่นเดียวกันแต่อย่างไรก็ตามเขาบอกว่าอินเดียเนี่ยยังมีความหวังอยู่เล็กน้อยในฐานะอันดับสองดีที่สุดขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันของกลุ่มอื่นๆด้วยอันนี้เหมือนยืมจมูกทีมอื่นหายใจเหมือนกันเพราะว่ามันจะเป็นการเข้ารอบยากมากแต่ละทีมยิงกันเยอะกับอันดับสองดีที่สุดโดยโค้ชของอินเดียครับเขาก็ยืนกรานนะว่าเป้าหมายหลักนั้นอยู่ที่การคว้าสามแต้มคือเป้าหมายของเราชัดเจนครับเล่นเพื่อชัยชนะจะทุ่มเทสุดตัวในแมตช์ที่เจอกับไทยแต่ด้วยการที่ไทยเราเล่นในบ้านครับทำให้โค้ชอินเดียก็กังวลพอสมควรเลยหวั่นเกรงครับเขาบอกว่าอาจจะทำให้ทีมไทยเนี่ยมีแรงฮึดขึ้นมาและการเจอกับทีมชาติไทยนั้นเป็นความท้าทายอย่างมากโดยเราเองก็ยังไม่แพ้ใครเหมือนกันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ โดยยิงประตูได้น่าประทับใจถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูและก็เกือบจะคว้าแชมป์อาเซียนได้สำเร็จแต่ว่าแพ้จุดโทษให้กับออสเตรเลียซึ่งนอกจากนี้เขาก็ยังบอกว่าทีมไทยเรายังสามารถเอาชนะ UAE ได้ สี่สอง ในเกมอุ่นเครื่องก่อนการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกซึ่งถือว่าเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับทีมชาติไทยได้ดีเลยทีเดียวและก็ยังออกมายอมรับถึงความแข็งแกร่งของไทยเรานะครับว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากการเอาชนะคู่ต่อสู้แบบนี้มันเป็นสิ่งที่น่าดึงดูดใจและอุปสรรคสำคัญที่ วงในของอินเดียเขาบอกเนี่ยเขาบอกว่าอุปสรรคใหญ่ที่สุดของการเล่นที่ประเทศไทยเราก็คือการฟื้นตัวของผู้เล่นอินเดียนะครับเนื่องจากมีช่วงเวลาพักระหว่างแมตช์เพียงวันเดียวเท่านั้นแล้วสภาพอากาศของไทยเราก็มีทั้งความร้อนและก็มีทั้งความชื้นในช่วงบ่ายนะครับการที่เจอกับไทยในช่วงเวลาสองทุ่มเนี่ยอาจจะประสบปัญหาตะคริวก็ได้นี่นะครับอันนี้เป็นเหมือนเป็นข้อได้เปรียบของเรานะที่ไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยครับแต่ว่าฝั่งของอินเดียฝั่งของทีมอื่นที่เข้ามาเล่นเนี่ยต้องปรับตัวหนักพอสมควรเนื่องจากอากาศของประเทศไทยเป็นสภาพอากาศที่ร้อนและก็ชื้นผมคิดว่ามันจะมันแน่นอนครับเพราะว่าอินเดียปีกสองข้างของเขามีเกมรุกที่โดดเด่นเป็นทีมที่มีเกมรุกโดดเด่นจริงๆไม่งั้นเขาไม่สามารถยิงได้ถึงสิบแปดประตูแน่นอนทั้งเจอกับบรูไนและก็เจอกับเติร์กเมนิสถานนะครับซึ่งเจอกับเติร์กสูสีนะแต่ว่าเราก็ต้องระวังเรื่องเดียวก็คือริมเส้นสองข้างของเขามีความเร็วแล้วก็มีความแข็งแกร่งครับจบสกอร์ได้ดีด้วยโดยในตารางคะแนนตอนนี้ในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนั้นครับทีมที่ผ่านเข้ารอบไปแล้วเนี่ยก็มีซาอุดิอาระเบียที่เป็นเจ้าภาพมีเกาหลีเหนือและก็มี ยู เอ อี นะครับซึ่งไทยเราก็ต้องรอแข่งขันนัดสุดท้ายกับอินเดียก่อนถ้าเกิดชนะก็จะผ่านเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มถ้าเกิดเสมออาจจะเข้ารอบเป็นอันดับสองของกลุ่มก็ได้แต่ว่าเราน่าจะไม่พลาดหรอกอันดับสองยิงเยอะขนาดนี้นะครับแต่ถ้าเกิดแพ้เนี่ยต้องไปวัดลูกได้เสียกับอันดับสองของกลุ่มอื่นอีกซึ่งถ้าเกิดเราแพ้อินเดียไม่เกินสองลูกนะครับเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายสุดๆเนี่ยเราก็จะยังมีลูกได้เสียดีกว่ากัมพูชาดีกว่าอิหร่านและก็ดีกว่าเวียดนามกับเยเมนซึ่งแน่นอนแล้วสามทีมที่เรามีลูกได้เสียดีกว่านั่นก็เท่ากับว่าสามกลุ่มตัดออกได้เลยครับแต่ผมเองก็คิดว่าเราเองจะผ่านอินเดียได้ไม่เสมอก็ชนะแต่ไม่แพ้แน่นอนสำหรับเกมนี้เพราะว่าในชุด ยู สิบเจ็ด ปีเนี่ยเป็นชุดแห่งความหวังชุดแห่งอนาคตจริงๆเปิดประตูสู่ฟุตบอลโลกในรุ่นเยาวชนของเรานะครับเพราะว่าเยาวชนชุดนี้เนี่ยเริ่มต้นมาจากการทำงานของสมาคมฟุตบอลไทยทำงานร่วมกับ FIFA ในโครงการ FAThailand Talent ไอ ดี นะครับคือเริ่มตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยสมาคมไทยเราก็ได้เฟ้นหานักกีฬาดาวรุ่งที่เก่งที่สุดในประเทศไทยนะครับในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีหามาจากทั่วประเทศเลยนะครับเพื่อเป้าหมายในการไปฟุตบอลโลกรุ่นอายุ สิบเจ็ด ปีนี่แหละครับมีการคัดเลือกจาก สิบ โซนทั่วประเทศครับทั้งโซนภาคเหนือภาคตะวันตกภาคอีสานคือเอามาหมดเลยครับจนได้ตัวแทน ยี่สิบสาม คนสุดท้ายในการแข่งขันระดับอาเซียนและก็เปิดตัวด้วยผลงานอันน่าประทับใจผลงานแรกก็คือในศึกชิงแชมป์อาเซียนนั่นแหละครับที่ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในกลุ่มที่แข็งที่สุดเนี่ยแต่ว่าทีมชาติไทยชุดนี้ก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจโดยที่มีโค้ชเจเด็ดมีลาภครับโค้ชผู้เชี่ยวชาญบอลเยาวชนและก็มีผลงานประสบการณ์ในระดับฟุตบอลอาชีพมากมายเข้ามารับหน้าที่เป็นโค้ชของทีมชุดนี้ซึ่งสร้างผลงานได้เป็นที่น่าประจักษ์มากๆครับกับการที่เสมอออสเตรเลีย ศูนย์ต่อศูนย์ ชนะติมอร์เลสเต หกศูนย์ และก็ชนะมาเลเซีย สามามหนึ่ง โดยเฉพาะกับเกมมาเลเซียในเกมนั้นเนี่ยด้วยกฎการเข้ารอบของอาเซียนเนี่ยที่เอาเฉพาะแชมป์กลุ่มและก็รองแชมป์กลุ่มดีสุดเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นซึ่งนั่นก็ทำให้สถานการณ์ที่เราจะเจอกับมาเลเซียครับต้องยิงถึงสองลูกแต่ก็ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายได้กับการได้ประตูในนาทีสุดท้ายของเกมในช่วงท้ายเลยผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปครับและก็มาชนะเวียดนามอีกสองต่อหนึ่งเข้าสู่รอบชิงไปเจอกับออสเตรเลียอีกครั้งหนึ่งซึ่งครั้งนี้เราเสมอออสเตรเลียหนึ่งประตูต่อหนึ่งยิงขึ้นนำก่อนนะครับแต่สุดท้ายก็ไปแพ้จุดโทษเจ็ดต่อแปดจบด้วยผลงานเป็นรองแชมป์อาเซียนโดยถึงแม้ว่าจะไม่ได้แชมป์เนี่ยแต่น้องๆก็ยังได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมากว่าเล่นได้อย่างสุดยอดเล่นได้อย่างใจสู้เล่นได้อย่างน่าประทับใจและก็สร้างความหวังใหม่ให้กับแฟนบอลไทยว่าชุดนี้แหละจะเป็นชุดตัวตั้งตัวตีไปฟุตบอลโลกในรุ่นเยาวชนของเราให้ได้ซึ่งถ้ามองลึกไปถึงสถิติการเล่นเนี่ยโอ้โหน้องๆชุดนี้ครับลงแข่งขันรวมทั้งอุ่นเครื่องเนี่ยสิบเกมไม่แพ้ใครเลยเริ่มตั้งแต่อุ่นเครื่องแคมป์ที่สองเนี่ยเสมอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับก็คือเสมอกับคีร์กิสถาน ยูสิบเจ็ด ปีสองประตูต่อสองโดยเกมที่เป็นที่ฮือฮามากที่สุดเนี่ยก็เป็นเกมที่เราอุ่นเครื่องชนะ ยู อี มาสี่ต่อสองนั่นแหละครับอุ่นเครื่องมาแปดเกมชนะหมดแข่งขันมาสองเกมก็ชนะหมดในศึกชิงแชมป์เอเชียถ้ายังนับรวมถึงการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยสิบสี่เกมที่เรายังไม่แพ้ใครเลยนะครับถามว่าผลงานเป็นที่ประจักษ์ไหมที่มีโอกาสจะผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกได้ก็เป็นที่ประจักษ์นะครับและก็มีแฟนบอลหลายคนที่เกิดคำถามมาว่าเอ้ยชุดนี้ยังไม่เจอของจริงยังไม่เจอของหนักแต่ผมคิดว่าเราเจอของจริงพอสมควรแล้วนะครับในการเจอกับออสเตรเลีย ยูสิบเจ็ด ปีเหมือนกันและก็การเจอกับมาเลเซียที่มีเงื่อนไขที่เราต้องชนะถึงสองประตูและการเจอกับเวียดนามครับที่ถ้าดูในเกมเนี่ยโอ้โหการเจอเวียดนามก็หนักเอาเรื่องแต่ว่าอาจจะยังไม่เจอญี่ปุ่นเกาหลีอะไรแบบนี้อันนี้ยังไม่เจอก็อยากให้เจอกันอยากรู้ว่ามาตรฐานของเราจะไปฟุตบอลโลกได้ไหมซึ่งถ้าเราเล่นได้สูสีกับโซนญี่ปุ่นเกาหลีโซนอาหรับเบอร์ต้นๆเนี่ยผมคิดว่าฟุตบอลโลกไม่หนีไปไกลกับน้องๆชุดนี้แน่นอนขณะที่ว่านัดล่าสุดเนี่ย rotation ผู้เล่นถึงเก้าตำแหน่งแต่ก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นแข่งขันมาเก้าสิบนาทีเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยสิบห้าเกมติดต่อกันอ่าสุดยอดถึงตอนนี้ถ้าเกิดน้องๆชนะอีกเพียงแค่สามเกมเท่านั้นก็จะสามารถก้าวไปสู่ฟุตบอลโลก ยูสิบเจ็ด ปีได้อีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่เราไม่ได้ไปมาถึงยี่สิบหกปี โอ้โหมันรอบชีวิตคนแล้วนะครับยี่สิบหกปีซึ่งครั้งสุดท้ายที่เราได้ไปเนี่ยก็ปีหนึ่งเก้าเก้าแปดเลยแต่ว่ามีข้อครหาเรื่องอายุนะครับในช่วงนั้นในตอนนั้นมีข่าวโด่งดังมากถึงอย่างไรครับเกมวันพรุ่งนี้ก็ต้องขอชนะอินเดียให้ได้เพื่อก้าวเข้าสู่ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ถ้าหากทีมชาติไทยของเราผ่านเข้ารอบสุดท้ายได้เนี่ยทีมไทยเราจะเป็นทีมวางโถที่สองนะครับเนื่องจากผลงานการแข่งขันครั้งที่แล้วเนี่ยทีมชาติไทยผ่านเข้าถึงรอบแปดทีมสุดท้ายทำให้เราเองก็จะไม่เจอคู่แข่งที่เก่งกาจระดับเบอร์ต้นของเอเชียถ้าเกิดเราเข้าสู่โถสองซึ่งมันประจวบเหมาะเจาะเหลือเกินครับที่ FIFA เองก็เพิ่มทีมในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายจากยี่สิบสี่ ทีมเป็น สี่สิบแปด ทีมเอเชียเราก็เลยได้โควต้าการแข่งขันเพิ่มเติมจาก สี่ ทีมเป็น เก้า ทีมนะครับไปแน่นอนถ้าเกิดเราผ่านเข้ารอบไปผมว่าเราไปฟุตบอลโลกได้แน่นอนเตรียมดูได้เลยครับโอกาสเปิดกว้างมากไม่ใช่เรื่องยากเกินไปที่เราจะคาดหวังกับทีมน้องๆชุดนี้รอเอาใจช่วยกันในวันนี้เวลาสองทุ่มมาตามเชียร์มาส่งแรงใจเชียร์นะครับถ้าเกิดรุ่นนี้ได้ไปฟุตบอลโลกแล้วพอน้องอายุมากขึ้นเนี่ยขยับไปเล่น ยู ยี่สิบ ขยับไปเล่น ยู ยี่สิบสาม ประสบการณ์ที่ไปฟุตบอลโลกมาเนี่ยแหละครับมันจะทำให้ส่งผลต่อทีมชุดใหญ่ในอนาคตได้ยังไงก็รอให้กำลังใจน้องๆ ยู สิบเจ็ด ปีของเราไปด้วยกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตหากชอบการวิเคราะห์ก่อนเกมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมด้วยครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย